ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ขอทักทายนะครับ เพื่อนๆครับ ผมโค้ชเหลิมหรืออาเหลงนะครับ โอ้วันนี้นะครับก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่อยากจะออกมาทักทายนะครับ พอดีผมติดงานขาวดำนะครับ ไม่ได้มาทักทายเพื่อนๆเลยนะครับ อาเหลงหรือโค้ชเหลิมนะครับครับ พอดีวันนี้นะครับเพิ่งกลับมาจาก งานบำเพ็ญกุศลนะครับ ศพนะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับ เอาศพของคุณป้าไปส่งที่วัดนะครับครับ เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่พอดีนะครับวันนี้ที่บ้านนะครับก็ ปาล์มข้างๆบ้านนะครับ ที่ <coughs> ในสวนที่บ้านของคุณแม่นะครับ ก็พอดีวันนี้ ก็ เขามาตัดปาล์มกันนะครับ ถึงกำหนดตัดนะครับ ไม่ฉะนั้น ถ้าปล่อยไว้มันจะสุกเกินไปนะครับ นี่ก็เป็นมะม่วงเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นมะม่วงที่แม่ปลูกไว้ข้างๆบ้านนะครับ ก็นี่คือบ้านผมนะครับเนี่ยบ้านคุณยายบ้านแม่เฒ่า นะครับอันนี้ผมมาอยู่ ที่บ้านนะครับ วันนี้เพิ่งกลับจากวัดนะครับ ไปส่งศพคุณป้า นะครับ เพื่อนๆก็คงจำได้นะครับ นี่คือบ้านเกิดที่ผมตั้งไข่อยู่ที่นี่เลย นะครับ ตั้งแต่ พอลืมตานะครับ ก็อยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ เนี่ย เพื่อนๆที่ผมเคยดูผมไลฟ์สดคงจำได้นะครับ นี่คือบ้าน คุณยายนะครับ บ้านแม่เฒ่านะครับ ตอนนี้แม่ก็ยังไม่กลับเลยนะครับ ไป ส่งศพ คุณป้านะครับ เปรียบเสมือนพี่สาวของคุณแม่ ก็ที่บ้านนะครับ เมื่อก่อนเป็นสวนมะพร้าวนะครับ แต่ตอนนี้ หนอนมันกินมะพร้าวตายหมดแล้วเราก็มาปลูกปาล์มแทนนะครับเนี่ย โอ้โหนะครับ ก็ เราอย่าปล่อยให้พื้นที่รกร้างนะครับครับ ผมอาเหลงนะครับ ก็เป็นชาวสวนนะครับ แต่อดีตก็เคยต้องจากท้องไร่ท้องนานะครับ ไปเรียนหนังสือ เรียนจบก็ไม่ค่อยได้กลับ มาบ้านหรอกครับ ใช้ชีวิตนะครับ อยู่ที่ กรุงเทพนะครับ ต่อสู้นะครับ ทำงานก็เป็นลูกจ้างนะครับ แต่นะครับ คิดว่านะครับ ถ้าได้กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนคงจะเป็นชีวิตที่ดีนะครับ เพราะว่า คนเราทุกคนนะครับ ย่อมจะโหยหา บ้านเกิดนะครับ ถ้าว่าจากไปนานๆผมก็เช่นกันนะครับ เนี่ยบ้านผมอุดมสมบูรณ์เห็นไหมครับเนี่ย มะม่วงนะครับ เนี่ยดู ดกทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ ต้นเล็กต้นน้อยก็เป็นลูกนะครับ เนี่ย มะนาวนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อนะครับ นี่มะนาวต้นนี้ผมเอามาจากฉะเชิงเทรานะครับ เนี่ย นะครับ ต้นนี้เอามาจากฉะเชิงเทรา เป็นลูกทั้งปีเลยนะครับ เป็นลูกทั้งปีแต่ก็ ไม่ได้ขยายพันธุ์มันนานนานมากแล้วนะครับเนี่ยลูกสวยมากเลยนะครับ อันนี้นะครับ เพาะไว้เท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับคือว่า ตอนเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่ ได้รับการชนะการประกวดนะครับที่ งานเกษตรนะครับ ที่ภาคกลางนะครับ อันนี้ตั้งแต่ตอนที่ไปชนะการประกวดรู้สึกว่า เป็นงานอกทนะครับขององค์กรเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยอะไรประมาณนี้หลายปีแล้วนะครับจำไม่ได้เอามานะครับ เนี่ยมะม่วงก็แม่ปลูกไว้ดกมากเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย บ้านเกิดผมน่าอยู่มากๆนะครับ ส่วนต้นหมากนะครับโอ้โหต้นหมากนี่คือ ไว้รำลึกนึกถึงคุณยายนะครับหรือแม่เฒ่านะครับ คุณยายเสียไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539นะครับตอนนี้ก็หลายปีมากแล้ว <laughs> นะครับนี่คือบ้านคุณยาย นะครับผมก็เป็นหลานชายคนโตของคุณยายนะครับก็ มาขอกลับมาใช้ชีวิต ก็มาเป็นโค้ชภูธรนะครับเพื่อนๆบนโลกออนไลน์นะครับก็รู้จักนะครับผมชอบ เกี่ยวกับ Facebook อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นโลกที่ คำว่าออนไลน์เนี่ยมันบอกตรงๆนะครับมัน global นะครับ มันกว้างนะครับ <laughs> มันกว้างขนาดไหนก็ผมมีเพื่อนซีมีน้องมีพี่นะครับที่ว่า รู้จักกันบนโลกออนไลน์แต่เราพบกันพูดคุยกันทุกวัน มันก็เหมือนกับเป็นเพื่อนที่สนิทนะครับ มีตัวตนนะครับไม่ใช่ไม่มีตัวตนนะครับ ทุกๆคนนะครับเราจะมาประชุมร่วมกันนะครับเกือบทุกวันเลยนะครับ เพราะเรามี mindset ที่ตรงกันนะครับเราสร้างห้องกลุ่มไลน์นะครับเนี่ย ผมมาเที่ยวอยู่ที่บ้านนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเพื่อนๆผมก็ไลฟ์สดพาผมไปเที่ยวในประเทศต่างๆนะครับ เราประชุมไลน์เราก็เปิดกล้องคุยกันอะไรประมาณนี้นะครับ ครับวันบางครั้งนะครับเพื่อนบอก ไอ้พาไปนั่งบนเขาหน่อยเราก็นัดกันเดี๋ยวกี่โมงผมก็ไปนั่งบนเขาบนเขานั้นมันมีร้านคือว่านะครับกาแฟก็ราคาปกติที่ไปกินแก้วละไม่กี่บาทหรอกแต่วิวมันพันล้านนะครับ <laughs> วิวมันพันล้านครับก็ เราอยู่บนโลกโซเชียลนะครับบางครั้งเราไปเที่ยวนะครับเราก็คุยกันกับเพื่อน ผ่านสื่อไลน์บ้างนะครับ Facebook เราก็ไลฟ์สดก็เพื่อนๆเราก็ได้เห็นได้ดูเพราะว่าเขาก็ติดตามรอคอยนะครับให้ผมมาไลฟ์เนี่ยครับวันนี้ก็มีน้อง น้องๆหลายคนนะครับบอกเวลา ใช้ชีวิต แบบไหนอะไรก็ไลฟ์สดให้ดูก็ครับก็เนี่ยผมก็มาไลฟ์ให้ดูแล้วนะครับก็นี่คือชีวิตนะครับที่ เป็นปกติเลยนะครับ ของที่บ้านนะครับตอนที่มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้ 2 ทุ่มนะครับก็คงจะไปพบกันอีกนะครับในกลุ่มไลน์ปิดก็มีไลฟ์สดนะครับเกี่ยวกับ ธุรกิจที่เราทำกันบนสื่อโซเชียลนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับมีวิกฤตโควิด -19 นะครับหลายๆคนก็เดือดร้อนก็ลำบากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นนี้นั้นที่สำคัญนะครับมือถือนะครับทุกคนเขาใช้กันทั่วโลกนะครับแม้แต่อนุบาลเด็กอนุบาลก็ยังใช้มือถือ นะครับและก็ มันช่วยให้ผู้คนนะครับได้ คบค้าสมาคมกันแต่มันต้องเสียค่าเน็ตผมก็มีอะไรเรื่องราวดีๆผมก็มาบอกเนี่ยนะครับบนคอนเทนต์ด้านบนผมก็บอกนะครับผมว่านะครับในประเทศไทยนี้นะครับ คนที่ใช้ค่ามือถือนะครับเดือนละ175 บาทเนี่ยหาไม่ค่อยได้หรอกนะครับส่วนมาก 400-500 เป็นพัน นะครับและเน็ตแรงกว่าที่คุณใช้ 400-500 หรือพันนะครับแต่ พวกคุณอาจจะไม่รู้ไงว่าที่พวกผมใช้กันอยู่เนี่ย175 บาทต่อเดือนนะครับถูกไหม ถูกและเน็ตไม่อั้นในประเทศไทยกล้าการันตีเลยว่าเน็ตแรงที่สุด นะครับของประเทศไทยแต่มันไม่มีขายในร้าน ในร้านที่ขายเน็ตไม่ว่าจะเป็นTrue หรือว่า DTAC นะครับโดยเฉพาะ True นะครับไม่มีแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าเน็ตที่ผมใช้อยู่ก็เป็นของ True แต่นะครับโปรที่ผมใช้เป็นโปรที่ มันอยู่ในBig Data หรือแอปพลิเคชันที่เรียกว่า ITS เท่านั้นนะครับเขาทำสัญญาเขาจะไม่ให้ใครนอกจาก คนสมาชิกใน Big Data การันตีว่า เน็ตแรงที่สุดของประเทศไทยนะครับที่เป็นของ True และก็ ไม่อั้นเน็ตไงมันเลยแรงและโทรเบอร์โทรฟรีโทรได้ทั้งวันไม่กำหนดนาทีนะครับท่านจะโทร24 ชั่วโมงเลยก็ได้นะครับแต่ ค่าโทรฟรีนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านใดนะครับอยากจะได้เน็ตดีๆโดนๆนะครับ กดไป บนห้อง Open Chat นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรที่จะ มาแบ่งปันในช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้หลายๆคนบ่นว่าลำบากหลายๆคนบ่นว่าตกงานก็ลองกดเข้าไปดูสิครับบางทีนะครับสิ่งดีๆนะครับ โอกาสมันอยู่ที่ผู้แสวงหา และใฝ่ฟ้ามันเท่านั้นนะครับวันนี้ผมโค้ชเหลิม หรืออาเหลงนะครับขอให้ทุกท่าน นะครับเพื่อนๆที่ได้รับชมผม ในวันนี้นะครับหรือชมย้อนหลังก็ขอให้ท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตส่วนผม บอกตรงๆเลยว่าทุกวันนี้ชีวิตดีดีนาฬิกาไม่ต้องบอกว่าตื่นกี่โมงจะทำอะไรที่ไหนยังไงกับใครได้ทั้งนั้น ท่านว่าเป็นชีวิตที่ไร้สไตล์ใช่ไหม เนี่ยชีวิตของผม ผมเป็นเจ้าของชีวิตนะครับมีอย่างเดียวที่จะเป็นเจ้าของชีวิตผมอีกทีก็คือธรรมชาติคือสัจธรรมเช่นความตายอย่างนี้เกิดแก่เจ็บตายเราไม่รู้ตายวันไหนแต่ช่วงที่เรามีชีวิตอยู่ขอให้มีชีวิตที่ว่า เป็นชีวิตที่มีความสุขนะครับสนุกกับการดำเนินชีวิตท่านว่าดีไหม หลายๆคนนะครับมุ่งทำมาหากินหวังที่จะมีเงินและถามว่าถ้าท่านรวยมหาศาลมีเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ชีวิตท่านไม่มีความสุขผมถามสิอย่างนั้นจะเรียกว่าประสบความสำเร็จได้หรือไม่ แต่ส่วนผมนะครับ ขอให้มีชีวิตที่มีความสุขผมก็ถือว่าอันนั้นโชคดีแล้วนะครับอาจจะไม่ต้องมีเงินเยอะนะครับแต่ได้ท่องเที่ยวได้มีชีวิตอิสระนะครับได้ เดินทางนะครับแต่ตอนนี้มันหยุดเดินเดินไปไหนไม่ได้เนื่องจากมีวิกฤตโควิด -19 ออกตลาดก็แมสอยู่ในกระเป๋านะครับ <laughs> นะครับครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ